สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนวัดคีรีวัน วันนี้พวกเราอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อหินตั้ง พวกเราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ของภายในชุมชนไปดูกันเลย
ศาลเจ้าพ่อหินตั้ง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในชุมชนวัฒนธรรมลาวเวียงวัดคีรีวัน ให้ความเคารพนับถือมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ สืบทอดประเพณีการไหว้บวงสรวงสักการะบูชามามากกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยในช่วงของเดือนหกของทุกปี ชาวบ้านในชุมชนจะร่วมกันจัดเครื่องสักการะบวงสรวง และรำบวงสรวงในทุกๆปี ด้านหลังของพวกเรานะครับ นั่นคือหินตั้ง ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หินก้อนใหญ่ตั้งบนหินก้อนเล็ก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และพักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชนและผู้มาเยือน อีกทั้งยังเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน และชื่อตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จนถึงปัจจุบันครับ
ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย